ใครเอาช้อนสั้นไป เอามาคืนด้วยช้อนสั้น ที่ใครไปยืมวัดมานายก็เอาไปคืนวัด เอาล่ะ ยูโรเสิร์ฟบอลแรกถือว่าสวยอยู่ ตีลงไป เก๋ไม่รับ เก๋บล็อก แต้มตอนนี้หนึ่งต่อสอง เป็นการวิ่งเสิร์ฟแบบบอลเกาหลี อ่า ปล่อยบอลตกไปที่พื้นเฉย สามต่อหนึ่ง ยอดอ่าท่าสวยแต่บอลไม่เข้า นี่บอลตกแล้วจ้า ท่าสวยมากพี่น้องบางทีขึ้นป้ายเลย สี่ต่อหนึ่ง มาครับยังไงครับ ตีลงไปนะครับ สองต่อสี่ สองต่อสี่ครับแต้มตอนนี้ โอ้ คุณนภาบล็อกได้นะครับลูกนี้คุณนภา อาจจะได้เบสบล็อกนะกำลังจิ้มคะแนนอยู่ อ่า ไม่ลงนะจ๊ะ ห้าต่อสาม เสิร์ฟโดย ทอทอ หก ต่อสาม ดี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 เจ ดีดีดีเจ บอลแรกสวย โอ้โห เบสบล็อกยัง ไปไหนถ้าไม่ใช่ทอส แต่ก็ต้องมองคุณเพาไว้นะ หยอดแล้วไม่มีคนเก็บ มีแต่คนจะตีไม่มีคนอยากเก็บบอล เจ็ดต่อสี่ บอลแรกปิ้งไปแปดต่อสี่ คุณหมอสู้ๆ ห้าต่อแปดครับตอนนี้ห้าต่อแปด ตามขึ้นมาแล้วเลยสามแต้ม เสิร์ฟโดยไม้ ห้าต่อแปด โอ้ และนี่คือผู้ที่ได้รางวัลฟาบอเอิร์ธตีออกไปนอกโลก อ่าหลุดแล้วจ้า ลิฟตัวโปรด เจ็ดต่อแปดแล้วนะ ทำเป็นเล่นไป อ่าเก็บขึ้นมาได้ทำไงครับ โอ้โห หยอดไหมหยอดตีเองไหมตีเองไหม อ่าทำไงทำไง อ่าเก็บบอลด้วยมือเดียว ทำไงครับ อ่าแปดเท่านะครับแปดเท่า แปดเท่าแล้วแปดเท่าแล้ว เรียนให้ทราบว่านี่เป็นโค้ชทีมเราทั้งสองคน เล่นทีมตัวเองทำไมไม่เล่นแบบนี้ เก้าต่อแปดนะจ๊ะเก้าต่อแปด ตอนนี้ได้เกิดความคุกรุ่นแล้วเกิดความคุกรุ่นขึ้นอ่า อ่า อ่าและยังไงและ และหยอดจบและและเซตและและและตีตีออก อ่า ถ้าใจเก่ามันร้อนร้อน รื้อฟื้น สองใบไปแล้วจ้ เสิร์ฟไปดีมาก เอาละโอ้โห อีโง่ตีอยู่ตัวเดียวไม่ยอมบล็อกนะคะ เก้าต่อสิบ อ่าบอลแรกเปิดกักกัก โอ้โหการแก้บอล มึง under เธออีดอกมึงตอบแทนที่ตัวเซตเนี่ยเขาด่ามึงอยู่ในใจ แต้มเท่าสิบต่อสิบ บอลแรกสวยมาก เอาละเอาละ อ่าตีแบบประคองประคองกลัวลูกเจ็บ อ่า โอ้โห ฉันให้พี่เผาเป็นกระเทยไม่ได้เป็นนางบีไม่ได้เป็นบีนางเป็นกระเทยเฉยๆนั่นแหละไม่มีอะไรหรอก เออบล็อกได้สามลูกแล้วนะ จริตการดูเส้นก่อนเสิร์ฟแม่เสิร์ฟเลิศ อ่า ถือว่ากะผิดพลาดไปเล็กน้อย แต้มตอนนี้ สิบเอ็ดเท่า ตัวขึ้นมาและบอลออกหรือเปล่านะ ไลแมนอยู่ไหนชี้หน่อยเร็ว สิบสองต่อสิบเอ็ด สามเมตรไปตัวขึ้นมาได้ สิบสามต่อสิบเอ็ดแล้วนะส่งไปมาปางมาปางเป็นกำลังใจให้ อ่าเป็นการตีปลายมือที่ได้แต้ม ตีแบบแกล้งๆสิบสองต่อสิบสาม บล็อกจ้าบล็อกมันเลย สิบสามเท่า ตอนนี้แต้มคู่ขี้สูสีดูดี กระโดดคุยมาก สิบสี่ต่อสิบสาม และนี่คือการกระโดดเสิร์ฟครั้งสุดท้ายของนาง อ่าไปดูครั้งต่อไป อ่าเป็นครั้งสุดท้ายเห็นไหม เพราะว่าเซตนี้อาจจะไม่ได้ขึ้นแล้ว เสิร์ฟโดยคุณบอยส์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 บอย เป็นการเสิร์ฟแบบเกาหลี วิ่งมาเข้าสนามและเสิร์ฟ และนี่เป็นการเล่นแบบไทยแลนด์ปล่อยให้เขาตีไปไม่บล็อก เนอะถ้าเสิร์ฟนกกระเรียนเหยียดขา นกกระเรียนเหยียดขาหน่อยไม่เสิร์ฟจ้านางเครียดอยู่เพราะว่าแต้มสูสี อ่าเอาแล้วทำไงครับ ต้องตาใช้ไหล่รับไปนะครับลูกนี้ลองใช้หน้าดูสิขึ้นเลย ขอท่าเสิร์ฟนกกระเรียนเหยียดขาหน่อย ไม่เหยียดจ้าเครียดอยู่ อ่าลองได้นะจ๊ะต้องตาลองเลิศ อ่าลองไว้ไม่ได้นะจ๊ะ เจอการหยอดสูงหกกิโลเมตร แต้มสิบเจ็ดต่อสิบสี่นะครับตอนนี้สามใบสามใบ เราเล่นกันเซตเดียวนะ นกกระเรียนเสิร์ฟเสียแล้ว สิบห้าต่อสิบเจ็ด ดูซิจะตามมาได้ไหมครับ สิบแปดต่อสิบห้า สิบเก้าต่อสิบห้า บอลลงบอลลง เอ๊ะเรากลับทีวีได้โค้งหนึ่งสองคนหรือเปล่านะนนท์กำลังตีโค้งอ่ะ มีโค้งหนึ่งสองคนเลยอ่ะ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า โอ้ยแค่นั้นเธอก็หยิบเอฟได้เนาะ บอลออกแล้วนะครับลูกนี้ สิบหกต่อ ยี่สิบ เอ็ดฮะ เสิร์ฟเลยน้องไม้ เสิร์ฟแบบฉางผ้าไป ว่าไงครับ ติดบล็อกเพียวตีใหม่ต้องตามแล้วไปได้และ อ่าตีดังตุ๊บนะครับดังตุ๊บ ยี่สิบสองต่อสิบหก ยี่สิบสามต่อสิบหก ยี่สิบสี่ต่อสิบหก แต้มตอนนี้สิบเจ็ดยี่สิบสี่เหลือหนึ่งคะแนนจะทำได้หรือเปล่า
พี่เดี๋ยวหนูไปเล่นโค้งนะพี่บิ๊ก
ลงลงลงฉันเห็นว่าลง ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวจะชุบบอลกับสีแล้วก็พอลงก็จะเห็นสีเลย บีหลังก็อยากตีนะพี่แรก ฉันเป็นน้องชอนฉันจะวีนจ้ะ จะไม่แค่ฉันจะวีนฉันจะวีนฉันจะวีน บีหลังก็เสียสามร้อยห้าสิบนะ อันแน่ แสดงว่านางรับฟังเราอยู่
เบอร์สิบสองโดนเน็ต
ยังไงฮะ บอลลง ถึงจะตีดังปุ๊แต่บอลลงนะจ๊ะ คู่ต่อ ไป มารอได้เลย วิทยาศาสตร์เขตร้อนกับวิจิตรศิลป์ลงจ้าลงจ้ารอลงเลย อย่าให้วีนอย่าให้วีน เธอไม่ได้ติดบล็อกแล้ว